มีอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นข้อง่ายๆ แล้วหลายคนมองข้าม ซึ่งเป็นข้อที่มันช่วยทำให้ชีวิตคู่ของครูเนี่ยรักกันมายาวนาน นี่เป็นหนึ่งในกฎของชีวิตคู่ ห้ามเข้านอนด้วยความโกรธ เวลาเราเข้านอนด้วยอารมณ์แบบไหนเนี่ยตื่นเช้าเราจะได้อารมณ์แบบนั้น นั่นเท่ากับเรากำลังสร้างเพิ่ม นี่เป็นเหตุผลที่หลายคู่ออกจากความโกรธกันไม่ได้ เพราะมันเข้านอนด้วยความโกรธความแค้นตลอดเวลา อารมณ์ก่อนนอนต้องเป็นอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ก่อนนอนต้องเป็นอารมณ์รักค่ะ อารมณ์ก่อนนอนต้องเป็นอารมณ์ขอบคุณค่ะ นี่ตรงกับวิชาจักรวาลค่ะ ตรงกับวิชากฎแรงดึงดูด ในวิชากฎแรงดึงดูดเนี่ย อะไรที่เรามีอารมณ์เรากำลังสร้างเพิ่ม นั่นคือการอธิษฐาน การอธิษฐานที่ใช่ที่สุดที่คุณจะได้คืออารมณ์ อารมณ์ที่คิดบ่อยๆเท่ากับอธิษฐานนะคะ ถ้าคุณโกรธบ่อยๆ คุณกำลังอธิษฐานให้ได้รับเรื่องที่ทำให้คุณโกรธมากขึ้น เพราะฉะนั้นในคู่เนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหากันเนี่ย คืนนั้นเนี่ยต้องเคลียร์ค่ะ สิ่งที่ทำให้คู่ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะมันไม่สื่อสาร คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เกี่ยวกับภาษาด้วย แต่มันใช้พลังงานนะคะ พลังงานความรัก พลังงานความเข้าใจ คุณจะสังเกตได้ว่าคู่สามีภรรยาที่คุยภาษาพอสื่อสารได้ แต่รักกันมากๆ ในการสร้างชีวิตคู่ในการสร้าง relationship เนี่ย อย่าให้มันเป็นเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้า แล้วแต่จะเกิดขึ้น เราต้องเลือกและสร้างเอง